ชาวราศีตุลของท่านที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันว่าดวงการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพโดยรวมของชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีตุลที่เปิดเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับตั้งจิตอธิษฐานจิตนะครับขอให้ไพ่ที่แอดมินเนี่ยจะเปิดมานี้ตรงตามความเป็นจริงทุกๆประการนะครับขอให้โชคดีครับ เรามาดูในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับสถานการณ์การเงินของชาวราศีนะครับนะสี่เหรียญนะจากรูปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ การเงินของคุณนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่คุณต้องประหยัดอดออมนะ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณเนี่ยจะประเดประดังมาถึงตัวคุณมากเลยชาวราศีตุลตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยพอเดี๋ยวคนนู้นคนนี้จะมาขอหยิบขอยืมคนนู้นคนนี้ก็จะมาขอความช่วยเหลือส่วนใหญ่ไม่ใช่ใครหรอกแอดมินพูดเลยนะไพ่มันขึ้นมาตรงเนี้ยส่วนใหญ่ใครรู้ป่ะคนในครอบครัว เดี๋ยวพ่อบ้างเดี๋ยวแม่บ้างเนี่ยมาขอหยิบขอยืมเงินเนี่ยเดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพนู่นนี่นั่นสัพเพละต่างๆนานาเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าในเดือนนี้การเงินเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆนะจะใช้จ่ายเองเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบบ รู้สึกว่ามันไม่พอใช้อ่ะอยากจะใช้นู่นใช้นี่บางทีแบบจะซื้อนู่นซื้อนี่ก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวคนนู้นก็มาขอหยิบยืมเงินคนนี้ก็มาขอยืมเงินทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้คุณเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยากจะปฏิเสธก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธไปปากหนักนะเดี๋ยวคนนั้นก็เป็นญาติพี่น้องเราคนนี้ก็เป็นพ่อแม่เรานะจะทำไงดีตอนนี้เนี่ยก็เลยเกิดปัญหาภาวะการเงินนิดนึงนะของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวนะครับจะมาเป็นภาระให้กับตัวคุณในเดือนนี้ทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินไม่มีความคล่องตัวนะครับนะในเดือนนี้มันก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าการงานของคุณจะเป็นยังไงและเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีหนทางแก้ไหม เนี่ย ชาวราศีตุลเดือนนี้นะครับใบที่2ไพ่8ถ้วยเนี่ยคุณค่อนข้างจะเบื่อหน่ายนะ เรื่องการงานถ้าถามแอดมินว่าการงานของชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีปัญหาไหมการงานไม่ได้มีปัญหาครับ แต่คุณเบื่อหน่ายกับคนรอบข้างเบื่อหน่ายต่อเพื่อนฝูงเบื่อหน่ายต่อญาติพี่น้องเบื่อทุกๆสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยไพ่8ใบ8ถ้วยมันเรียงข้างหลังเนี่ยมันคือภาระปัญหาต่างๆที่คุณต้องรับผิดชอบแต่ตอนนี้คุณกำลังหันหลังให้มันเพราะคุณรู้สึกเบื่อเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินแม่งเราไม่อยากทำเลยวะเราอยากจะไปที่อื่นเราอยากจะหาอยากจะไปที่เงียบๆที่มันรู้สึกว่า เป็นตัวของตัวเราอยู่อย่างสงบแบบไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวุ่นวายกับใครทุกคนเนี่ยในช่วงนี้ทำไมวะต้องเอาตัวเราเป็นภาระเอาตัวเราแบบ เป็นที่พึ่งอะอะไรอะไรก็ถ้าพูดภาษาง่ายว่าอะไรอะไรก็กูอะไรก็กูอย่างเงี้ยทำไมอะไรต้องเป็นเราตลอดเลยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือเกินแต่เรื่องการงานของคุณถือว่าโอเคการงานมีความมั่นคงดีนะครับแต่ช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจคุณต้องการที่จะพักผ่อนต้องการที่จะปลีกวิเวกตอนนี้นะครับนะต้องการจะหาเวลาให้กับตัวคุณเองบ้างนะครับนะเหมือนกับไปพักผ่อนสมองอะเราค่อยมาเริ่มต้นงานเริ่มต้นอะไรนะครับนะคุณต้องฟันฝ่าแล้ว คุณต้องฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับนะแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้ปัญหาต่างๆมันเข้ามาแหละโดยเฉพาะเรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ตัวของคุณเนี่ย ญาติพี่น้องที่จะนำปัญหามาให้มาขอหยิบขอยืมเงินนู่นนี่นั่นบ้างต่างๆเนี่ยแอดมินก็เข้าใจเลยเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตประจำวันณปัจจุบันนี้ <coughs> เจ็ดไม้เท้านะครับนะนี่ก็เรื่องการงานแต่การงานนี่แอดมินยืนยันนะครับว่ายืนยันนอนยันเลยว่าการงานของคุณนะครับนะจะประสบความสำเร็จไปด้วยดีไพ่เจ็ดไม้เท้าเขาเรียกว่าการต่อสู้นะครับนะต่อปัญหาต่ออุปสรรคอย่างต่ออุปสรรคหลายๆอย่างที่มันประเดประดังเข้ามาหาคุณในเดือนนี้สุดท้ายปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะครับนะมันจะได้รับการคลี่คลายมันจะได้รับการแบบช่วยเหลือนะผ่อนจากหนักให้กลายเป็นเบานะครับเรื่องการงานตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับการงานถือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดีทำงานเก่งทำงานขยันหัวหน้างานก็ดีหรือ บริวารคุณก็ดีค่อนข้างที่จะชอบคุณนะครับ มองคุณที่เป็นไอดอลเลยมองคุณที่เป็นคนที่แบบเป็นคนที่ perfect ทำงานเก่งอะแต่ที่ว่าเดือนนี้ปัญหาหนักๆของคุณมันในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของคนรอบข้างที่มาขอหยิบขอยืมทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่เรื่องงานเดือนนี้ก็ผ่านไปได้นะครับส่วนเจ้าของกิจการที่มีกิจการส่วนตัวทำมาค้าขายมีกิจการส่วนตัวเดือนนี้ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆเงินไม่ได้ขาดมืออะไรนะครับนะก็ถือว่ามีเงินจับจ่ายใช้สอยมีเงินปลดหนี้ต่างๆที่คุณจำเป็นต้องชำระอยู่ถือว่าการงานในเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับนะชาวราศีตุลในเดือนนี้ <coughs> แปดดาบ กังวลคิดมากนะครับนะช่วงนี้ทำอะไรก็คือ เป็นคนกังวลนะตีตนไปก่อนไข้กับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับแปดดาบมันทำให้คุณเครียดได้ เดือนนี้ชาวราศีตุลสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพนะครับนะ พยายามระมัดระวังสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีๆอย่าเครียดอย่าซีเรียสมากนะครับนะเดือนนี้แอดมินขอแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับในเดือนนี้แอดมินอยากให้ชาวราศีตุลนะไปทำบุญเกี่ยวกับการเรื่องของการปล่อยสัตว์ปล่อยปลานะไปปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าปล่อยปลาในตลาดนะครับในที่แอดมินเคยแนะนำไปหลายต่อหลายคลิป 2 บุญเกี่ยวกับการบวชพระบวชสามเณรในพระพุทธศาสนานะครับนะถ้ามีบุญบวชเนี่ยไปร่วมบุญบวชเลยนะครับนะหรือบุญสร้างองค์พระพุทธปฏิมากรนะครับสร้างพระรูปโฉมพวก องค์พระรูปชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระเกจิอาจารย์ ต่างๆก็ดีเนี่ยนะครับคุณไปร่วมบุญไปทำได้นะครับนะเสริมสร้างบุญเสริมสร้างบารมีให้ตัวคุณเองนะแล้วตัวคุณจะมีความคล่องตัวมากกว่านี้ปัญหาอุปสรรคที่มันติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเริ่มดีขึ้นมันจะเริ่มเบาบางคุณจะเห็นทางแก้ไขในอนาคตจากนี้นะครับแต่อย่าไปเครียดมากระวังจะล้มหนอนมอนเสือเป็นโรคประสาทนะเดือนนี้ระมัดระวังนิดนึงชาวราศี ตุลและเรื่องเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารเกี่ยวกับ การทานอาหารไม่ตรงเวลาก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะชาวราศีตุลเรามาดูสรุปในไพ่ใบสุดท้ายนะครับ สรุป ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชาวราศีตุลนะครับนะไพ่ Queen of Pentacles ไพ่ราชินีแห่งเงินตาคุณไม่จนหรอกเดี๋ยวคุณก็มีช่องทางมีลู่ทางทางการเงินนะครับนะของชาวราศีตุลนี่เดี๋ยวการเงินก็ดีนะเดี๋ยวก็จะมีช่องทางมีคนให้โอกาสมีคนมาชวนมาทำนู่นทำนี่มีคนเสนอแนวทางทางธุรกิจให้มีการพูดคุยกันนะครับนะเดี๋ยวจะมีช่องทางการทำมาหากินช่องทางทางการเงินในช่วงหลังวันที่ 20 มิถุนายนไปนะครับนะเดี๋ยวคุณจะเห็นผลได้ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ช่วงนี้คุณต้องแบบ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินก่อนถ้าคุณปฏิเสธได้ก็ควรปฏิเสธนะครับนะเอาตัวเราเองให้รอดก่อนก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นเขานะครับนะคุณช่วยเขาไปแต่คุณลำบากเนี่ยก็อย่าไปทำนะครับต่อให้เป็นคนใกล้ตัวเนี่ยบอกว่า ผมให้ได้แค่นี้นะฉันช่วยคุณฉันให้ได้แค่นี้นะคะผมไม่ได้แค่นี้นะครับเพราะว่าผมต้องกินต้องใช้ปัญหาต่างๆก็ต้องมีเราต้องรับผิดชอบนะหัดรู้จักปฏิเสธซะบ้างนะครับนะถ้า เราไม่รู้จักปฏิเสธเนี่ยบางทีมันก็เดือดร้อนเราได้เหมือนกันนะครับนะแอดมินก็ขอฝากเอาไว้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายภาพรวมนะครับของชาวราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะก่อนจบนะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรนะครับแอดมินขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีตุลทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาในทุกประการนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับผมสวัสดีครับ